กำหนดการการบำเพ็ญกุศลทักษิณานุปทานอุทิศถวายเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธชินวงศ์สมศักดิ์ อุปสโม อดีตเจ้าวาดวัดพิชยาติการามและอดีตเจ้าวาดทุกรูป วันที่ 27 และวันที่ 28 มิถุนายน 2567 ณ ศาลาปฏิบัติธรรมสมเด็จพระพุทธชินวงศ์สภา วัดพิชยาติการามวรวิหาร แขวงสมเด็จเจ้าพระยาเขตคลองสานกรุงเทพมหานคร วันพฤหัสบดีที่ 27 มิถุนายน 2567 เวลา 9:30 น.อัญเชิญอัฐิสมเด็จพระพุทธชินวงศ์สมศักดิ์ อุปสมมหาเถร ประดิษฐานณศาลาปฏิบัติธรรมสมเด็จพระพุทธชินวงศ์สภา เวลา 14 นาฬิกาพระสงฆ์สวดพระพุทธมนต์ทักษิณานุปทาน วันศุกร์ที่ 28 มิถุนายน 2567 เวลา 9 นาฬิกาแสดงพระธรรมเทศนาหนึ่งกัน เวลา 10 นาฬิกา 30 นาทีพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์สวดพระพุทธมนต์ เวลา 11 นาฬิกาถวายภัตตาหารเพล ณ ศาลาปฏิบัติธรรมสมเด็จพระพุทธชินวงศ์สภา วัดพิชยาติการามแขวงสมเด็จเจ้าพระยาเขตคลองสานกรุงเทพมหานคร ขอเจริญพรแจ้งคณะศิษยานุศิษย์ผู้มีความเคารพสักการะในเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธชินวงศ์ได้รับทราบและร่วมบำเพ็ญกุศลอุทิศถวายตามกำหนดการ วัดพิชยาติการามวรวิหาร สอบถามโทรพระครูศรีปริยัติธรรมรงค์ 084 880 6617 และพระครูศรีภาวนาภิรัตน์ 084 509 0855 ครับ